สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า วันนี้เนี่ยเราจะพามาเจอกับรถยนต์อีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากจริง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเจ้าคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุด ตอนป้ายแดงเนี่ยมูลค่าตอนป้ายแดงเลยนะ 1,670,000 บาท วันนี้ราคาเหลือเพียง 300,000 กว่าบาทเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยยังเหลือ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นไม่พอ คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ในปี 2014 ซึ่งถามว่าตัวรถเองเนี่ยไม่ได้เป็นปีเก่าเลยนะ แล้วรถยนต์คันนี้ดูแลผ่านศูนย์ของตัวรถคันนี้มาทุกระยะเลย ประวัติชัดเจนมากๆนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วที่หญิงเจอนะ พอรถหมดวารันตีเนี่ย ลูกค้ามือแรกเนี่ยก็จะไม่เข้าศูนย์แล้ว แต่ว่าคันนี้เข้าศูนย์เปลี่ยนทุกอย่างตามที่ศูนย์ให้เปลี่ยนตามระยะเลย เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าคิดดูเอาละกันว่ารถยนต์คันนี้จะสภาพดีขนาดไหนนะคะ เท่านั้นไม่พอคันนี้ราคาหายไปกว่า 1.2 ล้านกว่าแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เหลือเพียง 300,000 กว่าใช่ไหม ตอนป้ายแดง 1,670,000 อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่ารถยนต์คันนี้เป็นรุ่นไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สุดหล่อที่หญิงจะพามาชมวันนี้แล้วก็บอกเลยว่าจับจองกันให้ทันเลยนะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มมากจริงๆกับรถยนต์ Mazda CX-5 นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ แล้วก็ให้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนั่นเองนะ ทำเป็นเล่นไป ออปชั่นเขามาครบคันหมดนะคันนี้ อย่างที่หญิงบอกเลยว่าคันนี้ตอนป้ายแดงเป็นรุ่นแพงสุด เพราะว่ามูลค่า 1,600,000 กว่ากันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องออปชั่นเขามาแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟอัตโนมัติ daylight ตัดหมอกคือครบครันอ่ะคุณลูกค้า ใครหาอยู่นี่ครบแบบ คุ้มมากจริงๆนะคะ แล้วรถยนต์คันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ตัวรถเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเดิม คือติดเดิมหมดเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าอาจจะมีเก็บสีมาบ้างบางชิ้น แต่ไม่ได้รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ เป็นเก็บสีตามริ้วรอยสะเก็ดหิน หรือว่าริ้วรอยขีดข่วนทั่วไปนะคะ และคันนี้นะเป็น รถที่ทางร้านมาเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นยางใหม่แกะกล่องเลยนะ ทางร้านมาเปลี่ยนยางให้ ใครซื้อไปเนี่ยก็ใช้ต่อได้ยาวๆเลย ส่วนล้ออัลลอยของเราเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ รถยนต์คันนี้ต้องบอกก่อนว่ารับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยตัวถังเดิมทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์คเดิมทั้งคันนะ หัวน็อตเดิมหมดนะคะ ใครได้ไปคุ้มจริงๆ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ กุญแจมีให้ครบคัน กุญแจอยู่ในระยะเนี่ยสามารถกดเปิดประตูรถได้เลย เพราะว่าเขาเป็นในเรื่องของตัวระบบรุ่นใหม่แล้วนะคะ ไม่ต้องมาแบบว่าคอยมาไขประตูมาอะไรอย่างนี้แล้วนะ เนี่ยให้ดูถ่ายซูมให้ดูในส่วนของตัวพวกหัวน็อตนะ คือหัวน็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคะใครได้ไปคือคุ้มเนี่ยสีที่แต้มมาจากของโรงงานก็อยู่ครบหมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คเดิมทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์คเดิมทั้งคัน ตะเข็บเดิมทั้งคัน นี่เลยนะเม็ดอาร์คคือเดิมหมดนะคะ อย่างที่หญิงแจ้งว่ารถยนต์คันนี้ติด คือเดิมทั้งคัน ประตูเดิม ฝาท้ายเดิม ไม่มีรอยโดนไข อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าเราโมเมนะคะ คันนี้นะด้วยความที่เขาเป็นรุ่น Top 4 Wheel ภายในห้องโดยสารเนี่ย เขามาให้ครบคันหมดแล้วในเรื่องของออปชันนะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องกังวลนะคะ ก็คือถามว่ารถยนต์คันนี้ปี 2014 เป็นรถบ้านมือเดียว และคันนี้นะคะ เปลี่ยนทุกระยะ การเข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วก็เปลี่ยนทุกระยะตามที่ศูนย์กำหนดเลยนะคะ ซึ่งนี่ให้ดูประวัตินะ 10,000 โล 20,000 30,000 40,000 นะคะ 50,000 60,000 70,000 80,000 นะคะ ทุกระยะจริงๆ คุณลูกค้า 90,000 นะคะ คือมาแบบครบคันจริงๆ แสนแสนกว่า คือมาแบบครบคันทุกระยะจริงๆนะคะ อันนี้คือถ่ายให้ดูแบบว่าชัดเจนมากๆนะ แล้วก็รับประกันคันนี้เลขไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีการแบบว่ามากอไมล์ปรับไมล์แล้วโยนบุ๊กทิ้งไม่มีนะคะ อันนี้เราเก็บประวัติไว้ให้คุณลูกค้าท่านต่อไปเนี่ยดูแบบละเอียดมากๆ ซึ่งคันนี้หญิงบอกเลยนะ ฟรีดาวน์ได้ ฟรีดาวน์แล้วผ่อนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ซึ่ง 6,000 กว่าบาทเนี่ยหญิงบอกเลยว่า ซื้อรถไซส์เล็กบางคันยังผ่อนมากกว่า 6,000 เลยนะ คันนี้ได้เป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็คันนี้ตอนป้ายแดงเนี่ย1.6 ล้านเกือบ1.7 ล้านไปแล้วนะ ภายในได้เป็นแบบกว้างขวางมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังมาให้ครบหมดแล้ว แอร์แบ็กของรุ่นท็อปเนี่ยเขาก็มีให้มาแบบว่าหลายจุดมากๆนะคะ แล้วหญิงมาเปิดด้านท้ายให้ดู และคันนี้ก็ได้ยางใหม่ด้วย เพราะว่าทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองมาเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็น CX-5 เครื่องดีเซล แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนั่นเองนะคะ มาพร้อมทะเบียนสวยเลย 1906 แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันคุณลูกค้า ขออภัยในความพื้นที่แคบเล็กน้อยนะคะ ด้านท้ายเนี่ยก็มีม่านบังสัมภาระมาให้ครบหมดเลยนะ นี่ดึงให้ดูนะคะ เผื่อว่าเรามีอะไรที่แบบเป็นของสำคัญวางด้านท้ายเนี่ยก็ใช้ม่านตัวนี้ได้เลยนะคะ และก็นี่ให้ดูหัวน็อตด้านท้าย หัวน็อตด้านท้ายไม่มีรอยโดนไขนะคะ หัวน็อตด้านท้ายไม่มีรอยโดนไข ตรงนี้คือเป็นแบบพวกรอยคราบเปื้อนนะคุณลูกค้า อันเนี้ยที่ดำๆอ่ะไม่ได้เป็นสะเก็ดสีอะไรแต่อย่างใดนะคะ หัวน็อตไม่เคยมีรอยโดนขยับนะคะ ฝาท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแล้วก็ด้านท้ายของเราเนี่ยนอกจากม่านให้แล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของตัวถาดวางของท้ายรถให้อีกเช่นกันนะคะ ครบครันมากๆ คุ้มมากจริงๆ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่หรือว่าอุปกรณ์แม่แรงเนี่ยมาให้ครบครันหมดแล้วเลยเนาะ อ่ะคราวนี้นะคะ หญิงว่าจุดไฮไลท์แล้วแหละ เราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะคุณลูกค้า คันนี้จับจองให้ทันนะ ใครได้ไปคือคุ้มมากจริงๆ ไปฟังราคากันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้เนี่ยหญิงพาไปชมเจ้า CX-5 2.0 4WD คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยมาในปี 2014 ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งคัน เม็ดอาร์คเดิม มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างตามที่ศูนย์ Mazda กำหนดอย่างที่หญิงแจ้งเลยนะคะ และคันนี้เองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่โดยประมาณ 240,000 นั่นเองนะคะ แต่ว่าเช็คศูนย์แบบทุกระยะไม่เคยขาดเลยนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนอะไรต่างๆ ตามที่ศูนย์เขากำหนด ซึ่งก็จะมีลงรายละเอียดเบื้องต้นใน book service ให้นะคะ ส่วนถ้าท่านไหนอยากจะรู้ประวัติเพิ่มเติมก็คือซื้อไปแล้วสามารถไปเช็คประวัติที่ศูนย์ Mazda เขาได้เลยนั่นเองเนาะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าอย่างที่หญิงบอกนะ ป้ายแดง 1,670,000 บาทนะคะ ราคาปกติก่อนที่หญิงจะจัดโปรโมชั่นเนี่ย ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ 429,000 บาทกับรถยนต์ Mazda CX-5 นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่น Top 4 Wheel นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ตัวรถปี 2014 นะคะ ตัวรถปี 2014 วันนี้มาจากโปรโมชั่นราคาพิเศษกันอีกแล้วค่ะ 400,000 เราไม่ขาย วันนี้เราขอขายในราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่แค่โดยประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณลูกค้า ต้องบอกเลยว่าหน้าฝนแบบนี้จริงๆ 6,000 กว่าบาทเนี่ยเรทราคาผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์บางคันเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้ออปชั่นรุ่นท็อปมาแบบนี้เลย เครื่องยนต์ดีเซล ในเรื่องของอัตราการเร่งเนี่ยหายห่วง เพราะว่าคันนี้ขับสนุกมากๆนะคะ มีหลังคาให้มีแอร์ มีออปชั่นมาครบครันหมดเลย ใครสนใจต้องรีบจับจองเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ยก็สามารถซื้อรถกับหญิงได้ง่ายๆเหมือนเดิมเลย เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเสร็จเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานเนี่ยต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆเข้าใหม่ แบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ท่านไหนที่ต้องการซื้อสดเจ้ารถยนต์คันนี้เนี่ยก็ไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% นะคะ เป็นราคาพิเศษที่ 399,000 บาทนั่นเองนะคะ ถูกใจใช่เลย โอนมาจะมาล็อกรถกันนะ รถสวยๆ ราคาดีแบบนี้อยู่ไม่นานแน่ๆ ใครสนใจรีบจับจองนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย